ตัวนี้พูดเทวันก่อนตัวนี้อะไร
ทำไมมันทำมือกันนะ
เตรียมของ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  เตรียมของแล้วเตรียมของเอาของมาของมา
นี่
เข้ามาดิมา จัดการมึงวันนี้แหละมา มา พร้อมไหมเลยพร้อมไหมโยนเลยพร้อมโยนไหม พร้อมไหม เฮ้ยเลยโยนโยนเลยโยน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 แห่โยนแห่โยนแห่โยนเลยเอ้ยโยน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  เอาเลยเลยมาแห่มาแห่ ขอหัวขอหัวมันขอหัวมันเลย
พยาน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 มุสะ
มีดมีดข้างหลังมึงมีดข้างหลังมึง
นะโมสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอามีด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  กดไว้กดไว้ พยายามอย่าให้อยู่ไกลมันนะ กดไว้กดไว้กดไว้เฮ้ยคน มันออกมาเร็วมากมึงเล็ก
อะไร อะไร แล้ว ไม่ใช่สมิง เราไม่อยู่ร้าน